ผมชาญครับ วันนี้ผมมาแบ่งปันคุณ ชื่อว่า สูตรลับในการซื้อเงินนะครับ อี พี สาม ฟังให้จบนะครับ และผมเชื่อว่าทุกคนฟังจบ ทุกคนสามารถที่จะไปทำกำไรได้นะครับ ลองดูนะครับ มีอะไรบ้าง ข้อแรก ผมจะพูดถึงเฟดก่อนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะเฟดคุม ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกใช้นะครับ คุณดูนะครับ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย เงินบาทมันจะอ่อนนะครับ เฟดนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ อันที่สอง ถ้าเฟดประกาศลงดอกเบี้ย บาทมันจะแข็งนะครับ ต่อไปอันที่สาม ถ้าเฟดบอกคงที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินบาทจะอ่อนครับ นี่พูดถึงเฟดนะครับ คุณสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ต่อไปข้อที่สอง อี ซี บี อันนี้ชัวร์กว่าเฟด ถ้า อี ซี บี บอกว่าจะขึ้นดอก คุณไปซื้อสกุลเงินยุโรปได้เลย ขึ้น ผมฟันธงให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้า อี ซี บี บอกขึ้น สกุลเงินยุโรปคุณซื้อได้เลยนะครับ เพราะมีความน่าเชื่อถือมากนะครับ แล้วเงินบาทมันจะอ่อนนะครับ สูตรที่สองนี่ชัวร์นะครับ ต่อไปอันที่สาม ทองคำนะทองคำ ทองลง เงินจะขึ้นนะครับ บาทมันจะอ่อนนะครับ ถ้าเงิน เงินบาทอ่อน ทองก็จะลงนะครับ คุณเอาไปใช้ดู แล้วคุณจะมีกำไร แต่ถ้าใครต้องการมากกว่านั้น คุณมาเรียนกับผมครับ แคปหน้าจอนี้มาที่ไลน์ชาญซัมเสาครับ มีเปิดสอนให้คุณ คุณจะได้อะไรมากกว่าสิ่งที่คุณคิดนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ